สวัสดีครับ เอฟ ซี ของกับผมทางช่อง M Mak วันนี้ผมจะมาแนะนำ ต้นลูกใต้ใบ ต้นลูกใต้ใบ หลายท่านรู้จัก แต่ก็มีหลายท่านที่ไม่เคยรู้จักได้ยินแต่เขาพูดใช่ไหมครับ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับมีเกิดอยู่ทั่วๆไป แถวแถวแถวบ้านท่านก็ลองหาดูนะครับมันจะหาไม่ยากเลย ไปดูครับในสวนผมนี่ก็มีไม่ได้ปลูกนะครับมันเกิดเอง ตามข้างทางนะครับข้างถนนหนทาง ตามหย่อมตามในสวนอะไรต่างๆมันมีครับมีเกิดอยู่ทั่วไปนั่นแหละ นะครับผมจะพาดูเนี่ยอย่างในสวนผมก็มี ไม่ได้ปลูกมันเกิดเองครับต้นมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับ ดูข้างล่างมันจะมีลูกอยู่ เห็นไหมครับ ใต้ใบมันเนี่ยใต้ใบมันเนี่ย จะมีลูกนะครับ เขาเลยเรียกว่าต้นลูกใต้ใบ นี่อีกต้นหนึ่งครับ นี่อีกต้นหนึ่งมีแยะนะครับยิ่งข้างทางนี่มีแยะเลย ไม่ต้องไปหาอะไรยาก สังเกตดูนะครับเนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นอีกมากมาย มันหาง่ายๆแต่จะมีรสขมนะครับมีรสขม เนี่ย ต้นลูกใต้ใบนะครับท่าน สรรพคุณของมันนั้นก็เป็นที่รู้จัก กันไปทั่วนั่นแหละว่า แก้เบาหวานนะครับลดน้ำตาล ไปหาหมอน้ำตาลไม่ลด ไปตรวจทีไรก็ไม่ลดกินเลยครับ เอามาตากให้แห้งหรือจะมาต้มสดๆก็ได้ กินแทนน้ำไปเลยไม่ใช่ว่ากินเป็นยากินแค่ เช้ากลางวันเย็นแบบนั้นไม่ใช่กินแทนน้ำ ให้มันมีหม้อต้มมันเนี่ยเอาไว้ประจำบ้านนะครับ ตักมากินเลยเวลาเวลาต้องการจะกินน้ำทีก็ เอาตักมาหรือว่าใส่ตู้เย็นเอาไว้ ผมต้มแล้วนะครับอันนี้ผมต้มแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้รสขมแต่ไม่ขม แบบกินไม่ลงแบบนั้นไม่ใช่ขมเนี่ยขมเอาแบบกินได้ นะครับ กินเลยแล้วไปหาหมอได้ยาไอ้นี่มาใช่ไหม ได้มาไม่ใช่น้อยๆนะครับได้มาเป็นกล่องเป็นลังเลยนะ ถ้าไปถ้าเป็นเบาหวานน่ะถ้ามีตามหมอนัดหมอนัดให้ไปไปแต่ละทีนะ ไปแล้วหมอก็บอกน้ำตาลไม่ลดนะ น้ำตาลไม่ลดนะ ก็จะฉีดยาแล้วนะฉีดยาลดน้ำตาล โอเคนะครับผมจะให้ดูยา ยามากมาย ยาเบาหวานนี่ยายาแก้เบาหวานนี่เยอะแยะมากมาย มันไม่ดีครับมันไม่ดีผมจะบอกให้กินยาน่ะ ถ้าถ้ามันดีจริงทำไมจะต้องมากินเอาลำลีลำไรกินเป็นปีเป็นชาติก็ไม่หายนะ หมอก็ยังบอกผมนะครับหมอที่คุ้นเคยกันก็บอกว่ากินยาเม็ดน่ะมากๆมันไม่ดี มันเป็นอันตรายต่อไตเพราะว่าเขาทำด้วยแป้ง เนี่ยนะเขาทำด้วยแป้งเขาเอาแป้งถ้าเป็นส่วนมากตัวยาจริงๆมันมีแค่ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาใช้แป้งเป็นตัวตัวทำประกอบไปเป็นเม็ด แล้วการที่จะทำให้เป็นเม็ดก็ต้องใส่สารเคมีเข้าไป มันไม่ดีนะครับยานี่นะยาหมอยาโรงพยาบาลเนี่ยยาแจกให้เฉยๆนี่นะเวลาไปนะ อย่าไปกินมันให้มากมายนัก นะครับ ก็ตัวยาที่เอามาทำน่ะมันก็ของในพื้นบ้านเรานี่ละผมจะบอกให้ มันอยู่ใกล้ๆตัวในขอบรั้วบ้านเรานี่เองที่เขาเอาไปสกัดเป็นยาน่ะแล้วมันก็มีแค่ห้าเปอร์เซ็นต์ในหนึ่งเม็ดน่ะนอกนั้นมันเป็นแป้ง เป็นสารเคมีที่ทำให้ ตัวยึดเกาะ ทำให้มันเป็นเม็ดยา ส่วนมากมันเป็นแป้งยาทุกชนิดนั่นแหละที่เป็นเม็ดเม็ดนั่นน่ะ มันเป็นแป้งนะครับหมอยังบอกหมอเพื่อนของผมบอกยังบอกว่าอย่าไปกินให้มาก มันไม่ใช่ว่าดีนะกินมากๆกินเป็นประจำมันเป็นอันตรายต่อไตเป็นนิ่ว นะฮะนะครับท่านขอให้ฟังผมขอให้ดูเอาดูผมเอาไว้ที่มันเป็นเม็ดยาขึ้นมาเนี่ยเขาก็เอาจาก จากสมุนไพรในใกล้ๆตัวเรานี่เองเขาอาจจะเป็นไอ้นั่นเป็นไอ้นี่บ้าง แต่ผมจะบอกให้ ก็ลูกใต้ใบนี่แหละก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มันลดน้ำตาลนะครับ ลดน้ำตาล ไปถึงไปหาหมอไปตรวจแต่ละทีน้ำตาลไม่ลดน้ำตาลไม่ลดกินเลยครับกินแทนน้ำหนึ่งอาทิตย์ผมรับรองว่ามันจะไม่มีอีกเลยน้ำตาล มันจะหายไปเลยครับ เบาหวานนี่จะไปเล่นกับมันทีเดียวนะ ขอให้เชื่อผม ผมก็ศึกษามาพอสมควร ผมไม่ได้เป็นเบาหวานนะครับผมไม่ได้เป็นเบาหวานแต่คนใกล้ตัวผมเป็น แล้วผมก็ไปศึกษาค้นคว้าที่ไหนที่ไหนเขาก็บอกลูกใต้ใบ หรือว่าอ่า สะเดาเนี่ยนะสะเดาถ้ากินได้เอามาต้มกินเลยต้มกินน้ำมันนั่นน่ะ กินแทนน้ำไปเลยก็ได้อะไรที่มันขมๆน่ะกินไปเลยครับ กินไปเลยนะเอาสะเดาไปหัก เด็ดยอดมาต้มต้มแล้วเอาน้ำแต่น้ำมันนั่นน่ะมากรอกใส่ขวดใส่ตู้เย็นเอาไว้กินแทนน้ำ กินเป็นประจำสักหนึ่งเดือนเนี่ยมันก็จะหายไปเลยเหมือนกันครับ ตัวยามันอยู่ใกล้ๆเรา เราไป หลงเชื่อเราไปหลงงมงายว่าต้องเป็นยาหมอยาโรงพยาบาลเฉยๆหมอก็บางท่านก็ไม่รู้จริงๆนะครับ บางท่านก็ไม่รู้ว่ายาที่แจกจ่ายให้ให้เขามากินนั่นน่ะมันทำด้วยอะไรมันเป็นยังไงที่จริงมันก็อยู่ข้างๆตัวเรานี่แหละ ที่เอาไปทำยาตัวยาตัวยามานั่นน่ะนะฮะนะครับผมกล้ายืนยันการันตีผมมีข้อมูลเด่นชัดผมถึงกล้าพูดนะครับ โอเคครับผมก็ผมก็กินเหมือนกันเพราะว่ามันแก้ปวดหลังปวดเอวได้ด้วยนะครับไอ้ลูกใต้ใบน่ะไม่ต้องเป็นเบาหวานก็กินได้นะครับ ปวดหลังปวดเอวปวดแข้งปวดขาอะไรเนี่ยนะกินไปเถอะ โอ้ ผมแต่กินได้ครับผมไม่ผมไม่ ไม่บาดคอไม่ติดลิ้นติดอะไร แล้วกัญชานี่นะผมกำลังเพาะเอาไว้ นะ นะครับกัญชากัญชาก็เป็นยาก็ปวดท้องเวลาปวดท้องนะอยู่กลางค่ำกลางคืนไปเด็ดยอดมันมาต้มกินปลูกเอาไว้นะครับ ที่บ้านนะปลูกเอาไว้หาเม็ดหาพันธุ์มาปลูกอย่าขาดบ้านนะครับ เดี๋ยวนี้กฎหมายก็อนุญาตแล้วมันไม่ได้ผิดกฎหมายอีกต่อไปเพราะใบกระท่อมยังขายข้างถนนหนทางได้แล้วกัญชามันก็ไม่ได้แตกต่างกัน นะครับปลูกไปเลยปลูกเป็นไร่ปลูกเป็นสวนอะไรก็ปลูกไปเลยครับมันไม่ได้ผิดนะครับ เดี๋ยวนี้นะกัญชาถ้าว่าผมพูดผิดก็คุยกับผมมาตรงๆผมมีข้อมูลเด่นชัด นะครับมันไม่ผิดถ้าผิดผมไม่กล้าพูดนะครับนะฮะนะครับท่าน โอเคครับผมก็ขอขอบพระคุณที่ติดตามรับฟังผมครับ